คาซูโตะ อิโอกะเปิดเผยหลังการป้องกันแชมป์ในวันสิ้นปีที่ผ่านมา โดยล่าสุดนั้นคาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลกของ WBA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทได้ออกมาเปิดใจถึงไฟต์ล่าสุดของเขากับทางจอสเบอร์เปเรสในวันสิ้นปีตามประเพณีของเขาที่ทำติดต่อกันมาแล้ว 12 ครั้งด้วยกัน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่านี่คือแมตช์ชิงแชมป์โลกครั้งที่ 12 ของผมในวันส่งท้ายปีเก่าผมเชื่อว่ามันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ชกในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนัดสุดท้ายของทุกปีในเวลาเดียวกันสำหรับผมการชกในวันนี้ผมรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่ดูธรรมชาติธรรมชาติและผมต้องทำมันอิโอกะยังได้กล่าวถึงไฟต์กับทางเอสตาดาว่าไฟต์กับเอสตาดามันไม่ใช่ทุกอย่างในอาชีพการชกมวยของผมสิ่งสำคัญสำหรับผมคือการได้ชกต่อหน้าแฟนๆในวันส่งท้ายปีเก่าและผมเองก็เลือกที่จะทำเช่นนั้นอิโอกะบอกกับ boxingscene.com แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการขึ้นชกปะทะกันกับทางเอสตาดาในอนาคตแต่ไฟต์ครั้งต่อไปของทางคาซูโตะ อิโอกะน่าจะเป็นการป้องกันตำแหน่งในไฟต์บังคับกับผู้ท้าชิงอันดับที่ 1 พิกัด 115 ปอนด์ของ WBA นั่นก็คือจอห์น สเคปปี้ รามิเรสซึ่งเป็นนักชกชาวอเมริกันนั่นเอง